สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เรามาดูข่าวไฮไลท์คนดัง ประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2025 กันค่ะ จาก ID Blogger Mini Novel Entertainment นะคะ เขียนไว้นะคะ มีข่าวของคุณเมิ่งจื่ออี้ กวนเสี่ยวถงจางรั่วหนาน แล้วก็คุณดีแลนหวังหวังเฮอร์ตี้นั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยว่าเธอเขียนว่าอย่างไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าเทศกาลช้อปปิ้งประจำปีนะคะ เรียกว่า 11 คู่ ไม่เพียงแต่เป็นช่วงเวลาแห่งการช้อปปิ้งอย่างเมามันเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นเวทีให้เหล่าคนดัง ในวงการบันเทิงได้มาเดินอวดโฉม แล้วก็ดึงดูดความสนใจค่ะ ในปีนี้นะคะ วงการบันเทิงจีนแผ่นดินใหญ่ก็เช่นกัน สร้างสรรค์งานเฉลิมฉลองสุดอลังการ ที่ดึงดูดเหล่าคนดังระดับท็อป แล้วก็ศิลปิน ชื่อดังไว้มากมายค่ะ พรมแดงเองก็กลายเป็นเวทีแห่งการเปล่งประกาย สร้างกระแสฮือฮาแล้วก็สร้างกระแสความนิยม แล้วก็ผู้เข้าชมอย่างล้นหลามเลยนะคะ เดิมทีแล้วเนี่ยทุกคนก็คิดว่าเป็นแค่งานโปรโมทค่ะ แต่ใครจะไปคิดว่ามันจะกลายเป็นงานเฉลิมฉลอง ที่เปรียบได้กับงานกาล่าแฟชั่นเลยนะคะ เหล่าคนดังมากมายต่างดึงดูดสายตาด้วยรูปลักษณ์อันโดดเด่น และชุดอันวิจิตรบรรจงบนพรมแดงค่ะ บางคนก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นด้วยสไตล์ย้อนยุค ขณะที่บางคนก็ดึงดูดความสนใจของผู้ชมทั้งหมดได้อย่างง่ายดายด้วยเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ในบรรดานักแสดงชายนั้น การแสดงของนักแสดงชายอันโดดเด่นเป็นพิเศษ ด้วยภาษากายที่สื่ออารมณ์และแฟชั่น ที่จัดวางอย่างพิถีพิถันค่ะ ได้เปลี่ยนพรมแดงให้กลายเป็นรันเวย์ของเขาเอง ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจแล้วก็เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวทำให้ทุกวินาที กลายเป็นบทบรรณาธิการแฟชั่นลุคของนักแสดงสาวเมิ่งจื่ออี้นะคะ เป็นแบบอย่างที่ดี ลอนผมสั้นสไตล์ฝรั่งเศสของเธอ จับคู่กับชุดกี่เพ้าสีแดงที่ปรับแต่งใหม่ บนฉากหลังสีม่วงเข้ม ทำให้เธอดูราวกับหลุดออกมาจากละครคลาสสิกเรื่อง The Pawn Shop Number 8 นะคะ ท่าทางก็สง่างามมากๆในการก้มตัวควบคุมลูกคิดก่อให้เกิดการถกเถียงในทันทีจากชาวเน็ตค่ะ แล้วก็แชร์มีมนะคะ เอลฟ์ลงมาบนพื้นโลกกัน อย่างกว้างขวางเลย แทนที่จะให้ความสนใจก็ยังสังเกตเห็นเล็บสีเข้มของเธอ ซึ่งก็สร้างความแตกต่างอย่างโดดเด่นนะคะ กับกระดุมโลหะ บนชุดกี่เพ้าของเธอด้วย แม้จะดูเรียบง่ายแต่ก็เก๋สะดุดตามากค่ะ น่าแปลกที่เมิ่งจื่ออี้นั้นลื่นล้มขณะก้าวเข้าไปในเฟรม เกือบเสียหลักเลยแต่เธอก็กลับมายืนได้อย่างรวดเร็ว แสดงให้เห็นถึงไหวพริบอันเฉียบคม ทันใดนั้นสัดส่วนอันสมบูรณ์แบบของเธอก็ปรากฏชัดค่ะ เอวบางนะคะ ร่างน้อยสะโพกใหญ่ สร้างความแตกต่างอย่างโดดเด่นและทรงพลัง ความงามตามธรรมชาติและก็รูปร่างที่ประณีตบรรจงของเมิ่งจื่ออี้ทำให้ใครๆก็ต้องถอนหายใจค่ะ เธออาจต้องการโอกาสอีกครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ อีกเรื่องเดียวก็จะทำให้เธอปังปุริเย่สุดๆอย่างมั่นคงค่ะ ในทางกลับกันกวนเสี่ยวถงได้ทำลายอคติที่มีต่อผู้หญิงที่มีโครงร่างใหญ่อย่างสิ้นเชิง ในชุดสีขาวนะคะสร้อยคอมุก สไตล์ย้อนยุคหรูหราของเธอ ก็ทำให้นึกถึงภาพลักษณ์ไฮโซในรายการวาไรตี้รายการหนึ่งขึ้นมาทันที ในวิดีโอนั้นเธอหันหลังอย่างสง่างาม กระโปรงก็พลิ้วไหวไปตามลมค่ะราวกับเป็นดาราภาพยนตร์ ซึ่งชาวเน็ตต่างก็สร้างมีมนะคะทายาทเศรษฐีมาเดินเล่น ตามท้องถนนออกมาให้กับคุณกวนเสี่ยวถง จากนั้นก็มีคอมเมนต์ต่างๆนะคะ เต็มไปด้วยคำชมเชยในรูปร่างอันสมบูรณ์แบบของเธอค่ะ ที่น่าพูดถึงก็คือกวนเสี่ยวถงนั้นแม้ต้องเผชิญกับความปั่นป่วนทางอารมณ์ แต่เธอก็ไม่ย่อท้อ เธอกลับเปล่งประกายเจิดจรัสน่าหลงไหลยิ่งกว่าเดิมนะคะ แหล่งข่าววงในก็เผยว่ากวนเสี่ยวถงเพิ่งฝึกพิลาทิสอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ แล้วก็ได้จ้างครูฝึกสอนท่าทางมืออาชีพ มาฝึกปรือฝีมือในทุกๆมุมเลยนะคะ ก็ตั้งแต่ลุคของไหล่กะลาสีที่เป็นประเด็นร้อนเมื่อปีที่แล้ว มาจนถึงเอวที่เพรียวบางในปัจจุบันค่ะ และรัศมีออร่าโดยรวมของกวนเสี่ยวถงก็ดูดีขึ้น ทำให้เธอได้รับรางวัลนะคะ นักแสดงหญิงยอดนิยมแห่งปีอันสมเกียรติไปครองค่ะ ลุคของนักแสดงนะคะดีแลนหวังหวังเฮอร์ตีก็สะดุดตาไม่แพ้กันค่ะ ในขณะที่แขกส่วนใหญ่เลือกสวมชุดราตรีแบบโอกูตู หวังเฮอร์ตี้กับเลือกสวมชุดสูทสีดำนะคะ จับคู่กับกางเกงคาโกลายพราง แล้วก็รองเท้าบูทมาตินพื้นหนา เผยโฉมอย่างสง่างามเลยค่ะ ในรูปนะคะ เขาก็จะยืนล้วงกระเป๋าสายตาดูเย็นชา ทรงผมปาดเรียบช่วยเน้นนะคะ ออร่าของเขา แฟนๆต่างก็สร้างภาพกิฟต์ของเขาออกมามากมายเลยบนเวยป๋อนะคะ โพสต์กันสุดๆ เรียกว่าเป็นมีมของสุดยอดแห่งความเท่ พร้อมคอมเมนต์ว่าเขานั้นก้าวสู่ความหล่อขั้นสุดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับสไตล์การแสดงของเขา ทักษะในอดีตนะ แต่ว่าเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของหวังเฮอตีก็ดึงดูดผู้ชมได้อย่างมากเลยค่ะ ชาวเน็ตคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่าเนี่ยคุณอาจจะไม่ชอบภาพลักษณ์ของเขา แต่คุณน่ะปฏิเสธหน้าตาของเขาไม่ได้หรอกนะ ก็จริงนะคะ มาที่คุณจางอี้ซีบางสาวสวยร่างบางเฉียบค่ะ จุดประกายการพูดคุยด้วยลุคย้อนยุคนะคะนำปีศาจแมงมุม สุดคลาสสิกมาจาก Journey to the West กันเลยทีเดียว มาสู่พรมแดงนะคะ ทรงผมเกล้าแบบย้อนยุคของเธอประดับประดาด้วยดอกไม้สีชมพูอ่อนค่ะ ชุดของเธอผสมผสานลวดลายใยแมงมุมอย่างชาญฉลาดทำให้ดูเหมือนเดินแบบเบาๆ แล้วก็เส้นด้ายลอยขึ้นไปในอากาศด้วย เธอยืนอยู่นะคะ หน้าฉากหลังสีทอง ถืออุปกรณ์ประกอบฉากตาข่ายใสค่ะ โพสท่าที่น่าหลงไหลราวกับสิ่งมีชีวิต ที่น่าหลงไหลจากเทพนิยายคลาสสิก ชาวเน็ตต่างก็แสดงความคิดเห็นตลกนะคะ ว่าปีศาจแมงมุมมาซื้อถุงเท้าละซี่ให้คนโสดใช่ไหม สไตล์ของเธอเลียนแบบขาแมงมุมอย่างชาญฉลาดด้วย กระโปรงที่พลิ้วไหวราวกับแมงมุมหมุนใหญ่ค่ะเต็มไปด้วยดราม่าในบทสัมภาษณ์คุณจางอี้ซีกล่าวว่าเธอหวังที่จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการรับบทบาทที่ซับซ้อนผ่านภาพลักษณ์นี้แทนที่จะเป็นเพียงภาพลักษณ์ที่อ่อนหวานเท่านั้นนะคะในทางกลับกันค่ะสาวหวานอย่างจางรั่วหนานนะคะสวมชุดคลุมสีแดงสดและกระโปรงยาวสีเบอร์กันดี้ค่ะสีร้อนแรงในฤดูกาลนี้เลยนะเพื่อนๆถือช่อดอกไม้ที่โรยด้วยน้ำค้างนะคะดูเหมือนเด็กสาวจากเทพนิยายกริมค่ะแม้ว่าสไตล์การแต่งตัวแบบนี้จะถูกเข้าใจผิดได้ง่ายว่าเป็นการพยายามกระชากวัยนะแต่เธอก็ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็สดใสในชุดที่เธอใส่นะคะแฟนๆที่ให้ความใส่ใจยังสังเกตเห็นเห็ดเล็กๆที่ปักอยู่ด้านในเสื้อคลุมของเธอด้วยซึ่งสะท้อนถึงบทบาทของเธอในละครแฟนตาซีแนวป่าเขาลำเนาไพรเมื่อปีที่แล้วนะคะแสดงให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาดของทีมสไตลิสต์ของเธอด้วย แม้ภายนอกนั้นงานพรมแดงครั้งนี้จะดูเหมือนงานแฟชั่นโชว์ที่หรูหราแต่กลับเผยให้เห็นถึงความใส่ใจที่ลึกซึ้งเบื้องหลังภาพลักษณ์ของเหล่าคนดังในวงการบันเทิงค่ะสไตล์ของเหล่าคนดังไม่จำกัดอยู่แค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นแต่ว่ายังสะท้อนถึงบุคลิกภาพและก็เสน่ห์อันน่าหลงใหลด้วยรวมถึงภาพลักษณ์นะคะสาธารณะที่รังสรรค์ขึ้นอย่างพิถีพิถันไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดบุคลิกอันโดดเด่นนะคะของเมิ่งจื่ออี้ท่วงท่าอันเฉียบคมของกวนเสี่ยวถงหรือการแสดงออกถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของหวังเฮอตีผู้ชมไม่ได้ให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์เพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้วแต่กลับจะให้ความสำคัญกับความพยายามและก็ความจริงใจที่อยู่เบื้องหลังการแสดงของศิลปินมากขึ้นด้วยค่ะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นเนื้อความทั้งหมดของบทความข่าวนะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆแค่บรรยายเฉยๆว่าแต่ละคนมีความเฉียบคมโดดเด่นอย่างไรบ้างนะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็ได้ยินข่าวไฮไลท์สวยๆงามๆเดินแบบพรมแดงของเหล่าบรรดาศิลปินที่พวกเรารู้จักกันดีก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้เรามีความสุขได้นะคะก็อัปเดตไว้รู้ไว้ใช่ว่าค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ